สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องโอม story รถไถซิ่งนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ทำเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับผมเกี่ยวกับจะทำเกี่ยวกับรถไถนะครับ ชื่อโอม story รถไถซิ่งนะครับผมและในวันนี้ผมจะพามารีวิวบ้านนะครับ กระท่อมนะครับทำเองนะครับ ที่เออในป่านะครับนี่ครับมาทำกันนะครับทำได้เยอะแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้จะมาทำหน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอม story รถไถซิ่งด้วยนะครับจะมาถ่ายตอนทำเสร็จนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ทำหน้าต่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่ครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะครับ
โอ้ยอย่าปิ้นแหงเลยอันนี้มันรู้เลยนี่
นี่ครับ
กลัว
โอ้ my god ไม้หลุดเลยนะครับ
กลัว
นี่นะครับ โอ้โห
มันไม่ได้เจ็ดอย่างไม่ได้สอง
นี่นะครับ โอ้โหขำกันใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับก็จะซ่อมใหม่นะครับ โอ้โห เมื่อกี้
เออเออนะครับนั่น
นี่ครับ เราลองใหม่อีกครั้งนะครับ ว่าจะมั่นคงแค่ไหนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับเอ่อคลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายรถไถดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายรถไถดูนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ